ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการสไลด์หรือการไล่ในลักษณะของทรง mullet wolf นะครับ ความหมายก็คือการที่เราแต่งขอบในโซนของซีกด้านหน้า เราใช้เป็น scissor หรือใช้กรรไกรสไลด์หรือการแต่งลักษณะของขอบจรหรือการไล่ลักษณะของปลายลายชายแนวของโซนของซีกด้านข้าง ให้ออกมาลักษณะของความพลิ้วหวาน ส่วนด้านหลังเราตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด หรือให้ศีรษะเขาทุยส่วนชายผมเราเหลือผมให้หนานิดนึง หรือเป็นลักษณะของ mullet swoop นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางที่อ๊อดนำมาแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดในลักษณะของทรงที่อ๊อดใช้ไปกรรไกรไล่หรือการคัดสไลด์หรือการให้ดูลักษณะของความพลิ้วหวาน การส่วนด้านหลังหรือการขอบในโซนของซีกด้านหน้า ปลายลายชายแนวหรือโหนกหลัง เราต้องการให้ศีรษะทุย ส่วนด้านหน้าเป็นกึ่งของผมม้านะครับที่เราสไลด์หรือกึ่งลักษณะของด้านหน้า ให้ออกมาลักษณะของการเป็นเส้นหรือลักษณะของความบาง ส่วนโหนกหลังจะเห็นนะครับศีรษะโครงสร้างลายแนวที่อ๊อดสไลด์หรือเก็บลักษณะของทรง อันนี้เป็นเทคนิคในการทำงานหรือที่อ๊อดแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีแล้วพบกันนะครับในราย